ไม่ไม่มาคุยกันก่อนพี่มาคุยกันก่อน ลากจูงเหมือนเดิมครับผม ทีมงาน นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ <coughs> ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับ ไม่ไม่ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตแล้วนะครับ
รถเราเพิ่มเติมลักษณะแล้วมันไม่แจ้งต่อทะเบียนเพิ่มเปลี่ยนแปลงการใช้รถไม่แจ้งต่อทะเบียน
ครับ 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 ครับหมายทะเบียนนะครับ
ข้อหาที่แจ้งเนี่ย
หาที่แจ้งคือ
เออก็เพิ่มเติมเนี่ยครับปลอดภัยรถลากท้ายมันต้องมีอะไร
เพิ่มเติม อ๋อนี่นี่ไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับ
อ่ารถลากท้ายเนี่ยมันต้องมียังไงต้องมีไฟมีเฟยมีไฟมีแสดงไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ ครับครับ อันนั้นคือ อันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไรเร็ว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 
อันนั้นคืออะไร
อันนั้นคืออะไร
อันนั้นหมายถึงยังไงอันนั้น
ไอไอที่คุณว่าอะไรล้อเลื่อนอะไรเอ่อรถพ่วงอะไรนั่นแหละอ่ะ
อ่าอันนึงอันนึงก็นั่นแหละครับก็คือลักษณะเราเราเพิ่มเติมเราเปลี่ยนแปลง
เอาเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนั่นรถผมถูกต้องไหม
อ่า ไม่แจ้งต่อทะเบียน
คุณไม่คุณนั่งดูดิ
ครับ
คุณมองหนึ่ง
ครับ
สองสามนั่นคือ เอ บี ซี ในกรมการขนส่งบอกแล้วนะครับ
คุณไลฟ์สดไหมเนี่ย
ไลฟ์สดครับผม
ไลฟ์ไลฟ์สดด้วย
อะไรไลฟ์ไลฟ์ครับผมไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
เออแล้วเป็นยังไงทีนี้
อ่าตามบัตรเลยนะครับวัฒนาศรีบุญเรืองนะครับ
ครับครับครับ
<coughs> หนึ่งสองสาม
คุณก็ อ่าตอนนี้ผมแจ้งข้อหาก็คือเพิ่มเติมเนี่ย
แจ้ง อ่าเพิ่มเติมยังไงครับผม
ก็เพิ่มที่เพิ่มออกมาเนี่ยลากท้ายเนี่ยเออลากท้ายรถเนี่ย
เพิ่มออกมามาตราไหน มาตราไหน
ผมไม่บอกแล้วครับมาตราน่ะ
อ้าวคุณบอยบอกมาตราผมก็ไม่ผมก็ไม่ผมไม่ยอมแล้ว
มันไม่ผิดก็แล้วกัน อ่า
ถ้างั้นก็เดี๋ยว สู้กันในชั้นศาลในกัน
ก็เท่านั้นก็เท่านั้นแหละครับ
เท่านั้นนะครับ
ก็จะออกใบสั่งให้เนี่ย
อย่าขอผมนะผู้ผู้กำกับผู้กำกับอย่าขอผมนะ
ครับครับแล้วคุณว่าคุณว่ามันไม่ผิดเนี่ยว่ายังไง
นะครับ ไม่ไม่ ถ้าถ้าเกิดผู้กำกับมาขอผมผมไม่ยอมแล้วนะผมให้เที่ยวหนึ่งแล้วนะ
ครับครับครับ ครับครับครับคุณว่าไม่ผิดเพราะอะไรคุณว่าเป็นมันเป็นยังไงรถเนี่ยเป็นลักษณะไง
ครับ ไม่รู้ครับผมผมไปเปิดคลิปเอง
รถรถคุณว่าคุณ ถูกถูกต้องว่ายังไงรถผม
คุณไปเปิดคลิปดูเอง <laughs> คุณไปเปิดคลิปดูเองครับ
คุณว่ามันปลอดภัยไหมรถรถคุณอะ
คุณโดดถีบไหมล่ะ
เอา
คุณจะเอาอะไรมาดึงให้มันล้ม
ครับครับครับ
คุณเห็นเครื่องบินไหมล่ะ
อ่าเขาจะมีรถรถที่เป็นรถสลาย
ก็ไม่สนใจครับผม
รถท้ายรถรถลากเขาทำยังไง
ผมเขาเรียกว่ายาจกคนทำกินเอาว่ามามามาครับจะจะออกใบสั่งหรือจะเอายังไง
ก็ในลักษณะที่มันถูกต้องจัดให้มีรถรถยนต์ลากมันต้องลาก
ฮะ เอาไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมไม่ทราบครับ จะออกใบสั่งไหม ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับท่าน โอเคจะออกใบสั่งใช่ไหมครับอย่าขอผมนะ ผมบอกเลยนะผมไม่ผมไม่ให้นะทีนี้ ผมไม่ได้ตัวเถียงนะ อ่า มาตรายี่มาตราสองร้อยนะครับ อย่าลืมว่ามาตราสองร้อยนะครับ กระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ให้ผู้อื่นต้องได้รับโทษนะครับ ตามอาญานะครับมาตราสองร้อยนะครับเจ้าที่ของรัฐนะครับพ่วงหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เอาดีๆพี่เอาดีๆแต่จะลงก็ลง นะครับ ผมสู้มาแล้วหลายศาลแล้วผมก็สู้มาหลายโรงพักแล้วก็โอ้ย
คุณวิ่งอย่างนี้มานานแล้ว
ก็ประมาณ สิบยี่สิบปีนิดๆหน่อยๆครับผมนิดๆหน่อยๆไม่ขาดไม่เกิน อ่ะฮะ ออกไหมอ่ะออกไหมอ่ะ ไม่จะออกไปสั่งให้ผมไหม
จะออกกันดิ
จะออกใช่ไหมครับอ่าแน่ใจนะทีนี้ผมไม่ให้นะผู้กำกับผู้กำกับอ่าสภ.คำเขื่อนแก้วนะครับถ้าขอผมผมไม่ได้เลยนะ ไม่ให้นะครับท่าน ขออนุญาตนะครับชื่ออะไรนะครับ ท่าน ร้อยตำรวจเอกอะไรนะฮะ อ้ำอ้ำอ้ำ
ทวีรักอ่อนตามครับ
ฮะ
ทวีรักอ่อนตาม
อ่าทวีลักษณ์อ่อนตามนะครับเป็น ผู้ควบคุมด่านใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าพนักงานสอบสวนอยู่ไหนครับ
ไม่มีครับปัจจุบันเราไม่ได้เราเรา
อ้าวแล้วพี่จะทำยังไงอ่ะ
ไปสอบสวน
อ่าอย่างอื่นผมไม่สนใจไม่สนใจไม่สนไม่ไม่ผม
ผมไม่ได้ปรับผมไม่ได้ปรับคุณผมตอนนี้ผมจะจับก็จะออกข้อไปสั่งให้ไง
ไม่ไม่คุณจับผมขึ้นศาลได้เลยหรือว่ายังไงคุณจะเอายังไงก็ก็ว่า
ผมก็จะออกไปสั่งให้คุณแต่ถ้าคุณไม่ ถ้าคุณว่าคุณไม่ผิดอ่ะ
ผมไม่ผิดอ่ะ ชิวๆอ่ะ
จราจรก็ปรับโรงพักได้
ปรับที่ไหนนะ
โรงพักก็ได้ ขึ้นศาล
ปรับที่ไหนนะครับในดาบ
ปรับโรงพักเลยครับ
ปรับโรงพักอ๋อผมไม่ไปผมขึ้นศาลผมชอบ เอาพี่เอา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  เร็วผมจะได้นั่นไฟฉุกเฉินผมเปิดครับผม อ่ารถลากจูงผมเปิดครับผมมีนี่ เห็นไหมผ้าขาวเห็นไหม
นี่
สุดยอดไหมสุดยอดไหม อ่าน่ะเห็นไหมผ้าขาวไฟฉุกเฉินไฟฉุกเฉินพี่
ก็เปิดได้สองกรณีรถเสียกับรถเกิดอุบัติเหตุ
อ่าเอ้ยไม่ถูก ไม่ถูกครับผมไฟฉุกเฉินคือฉุกเฉิน นะครับ คุณจะไปเรียกไฟผ่าหมากประเทศไทยไม่มีนะใน
ไม่มีอะไรความมาความ
ไม่มีนะไฟผ่าหมาก <laughs> ไม่ใช่ทางเลนสี่เลนมาวิ่งตรงมาเปิดไฟผ่าหมากขนจนตุ้ม
กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ
คุณผิดนะครับ ครับผม
กับกรณีรถจอดเสีย
แล้ว ครับผม
ข้างทาง
น่าแสดงว่าคุณไม่รู้จริง <laughs> คุณยังอ่านไม่รู้จริง เอาดีๆครับผมจะจับก็จับเชิญ เชิญเสียงไปทางไม่ใครใครจะเป็นคนออก
เอาไปเอาไป
ใครจะเป็นคนออก ใครจะเป็นคนออก อ้าวออกไปเลยออกเลยอ่ะใครจะออกใครจะออกเอา
เอาไปเลย เอาเอาเอาไปเอาไป
เอาผมเอาจริงนะทีนี้ผมไม่ปล่อยนะ
ก็
อืม
เพราะหนาด้านก็เอาลงยัง
อ่า เอาเอาใครจะออกใครจะใครจะออกออก
ผมจะเก็บไปขี่ไปนะ
ไม่ได้ครับผมผมแจ้งจับครับผมผมแจ้งข้อหารักทรัพย์ครับผมเป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะครับสองครับผมมาตราหนึ่งห้าเจ็ดตอนนี้พี่พี่จะได้เต็มๆแล้วตอนเนี้ยถ้าพี่บอกเฮ้ยมันไม่มั่นคงแข็งแรงอะไรคุณเห็นเครื่องบินไหมเครื่องบินนี่ข้างหลังมันยังมีสิบล้อข้างหน้ายังมีแค่สองล้อ มันลงไม่ได้ไงพี่คิดว่า ตั้งกี่ตัน อ่ะพี่คิดดูคิดดู
ไม่เป็นไร
คิดดู ไม่เป็นไร
คนละส่วนที่คนละ
อ่าถ้าถ้าพี่คิดว่าดุลพินิจของพี่ว่าของผมไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคงแข็งแรงหรือดัดแปลงพี่จะมาจับข้อหาอะไรนะต่อเติม อ่ะพี่ก็จับไปไม่เป็นไร ไม่ไกลไงเขาก่อนผมอยู่ขอนแก่น
ไปลงไหน นี่ไปลงขอนแก่นอ่ะ
ไม่เขาก่อนผมอยู่ผมไปขอนแก่นไง เขาก่อนผมไปขอนแก่นมันไกลไงผมไปขึ้นศาลที่ขอนแก่นนะ ไปถึงแล้วโอ้โห ผมไม่ให้นะ
ขึ้นคันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ครับผมหลายคันแล้วผมลากนะทุกวันผมยกทุกวันครับ ออกไหมอ่ะ มีเวลาทั้งวันออกไหม <coughs> ผมผมมีเวลาทั้งวัน เอาพี่อย่าคิดนานนี่ผมจะรีบไปหิวข้าวแล้วเดี๋ยวผมกินพี่นะเนี่ย ผมหิวข้าวนะผมขออนุญาตนะเนี่ยผมผมจะไปก่อนนะเนี่ย จะออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่พี่แต่ผมมาปฏิเสธข้อกล่าวหาแน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเอาเรื่องเต็มที่คราวนี้นะครับเป็นเคสตัวอย่างนะครับกับการทำมาหากินของชาวบ้าน ถ้าคุณจะมาอ้างว่ารถลากรถอะไรมัน
เอาเดี๋ยวผมรอพี่รถก็ได้
ไม่ไม่ไม่คุณ
ผมยังไม่ได้เขียนหรอก
เอ้าผมมีสิทธิ์ ผมมีสิทธิ์ตามกฎหมาย นะครับสิทธิประชาชน อ่าของพี่พี่ก็ทำไปผมไม่ผมไม่ถามอะไรผมไม่น่าสนใจแล้วเพราะผมไม่ค่อยสนใจตำรวจอยู่แล้วผมไม่ค่อยยุ่งกับตำรวจอยู่แล้ว เอาดิ เอาครับเรียกผู้กำกับมาเลย ออกไหมอ่ะ ออกก็ออกด้วยกันพี่ <coughs> ใครว่า เพิ่มเพื่อน เอ่อ ใครนะ แท็กเพื่อนคือ ใครนะ พี่โต้งเหรอ เอาไงพี่เอาไง อาข้อหาหาข้อหาเดินหาข้อหาก่อน หาข้อเฮ้ยหาข้อหาอยู่มีมีบอกหาข้อหาอยู่ <laughs> ชัยวัฒน์ โยชัยวัฒน์ อ่า เฮ้ยอย่าอย่าปรับมั่วอย่ายัดมั่วนะพี่นะ เอาดีๆพี่ เอาดีๆอย่ายัดมั่วนะ บอกก่อนเดี๋ยวหาน้ำกินก่อนคอแห้งเหนื่อยยังไม่ได้กินข้าวในเช้าเลยนะพี่เนี่ย
ไปไหนกันนี่ไปไหน
ฮะผมจะไปเนี่ยมุกดาหารเนี่ยจะหิวข้าวในตอนนี้
ลากมาจากไหน
เนี่ยลากมาจากบ้านพึ่งพึ่งอะไรเนี่ยผมซื้อมาจากนี่
ดอนดอนดอนพึ่ง
ใช่ดอนพึ่งเนี่ยผมซื้อมาจากนี่แหละ ข้อหาอะไรพี่ เอาดีๆอย่ายัดมั่วนะบอกก่อน <laughs> เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มลังเลแล้วครับอึกอึกอักอักอึกอึกอักอักเริ่มลังเลแล้วครับ ลังเลที่จะ ออกดีไหมนะออกไม่ดีนะ <coughs> ห้อยมันร้อนปะ มันร้อน ปะ จัดจานเลยลูกพี่จัดเลย ผมจะได้รีบไปหิวข้าว ไร อ่าพันตำรวจ พันตำรวจโทสมพร สุพลสงครามนี่อยู่ไหมฮะสวป อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ สารวัตรอยู่ไหมครับ ไม่อ่าพันตำรวจโทสมพรเนี่ยสุพลสงครามอยู่ไหม อ๋อประชุมอยู่เนาะครับผมครับผม
เอา ก็แล้วจะให้เป็นเอาสรุปสรุปก็จะให้เป็นพรบจราจรผมจะว่ากล่าวตักเตือนไปไง
ไม่ไม่ไม่ อ่าไม่ไม่ไม่ผมผมไม่ผิด
โอ้
ผมไม่ผิดผมไม่ยอม
ก็นั่นแหละก็จะว่ากล่าวตักเตือนไปว่าใน
ไม่คราวคราวที่แล้วเขาว่ากล่าว
ในลักษณะนี้ในลักษณะนี้ว่ามันไม่ปลอดภัย
เอ้ย ผมไม่ปลอดภัยก็เรื่องของคุณแต่ผมว่าปลอดภัย
เออเออก็เป็นพรบจราจรพวกผมก็จะว่ากล่าวตักเตือนไปไง
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วจะให้ทำยังไง
แม่ทำยังไงเอาบัตรผมคืนมากับใบขับขี่ไปเลย
ก็นั่นแหละก็ผมจะว่ากล่าวว่าในลักษณะนี้พวกผมเป็นห่วงว่ามันไม่ปลอดภัยไงก็จะเป็นว่ากล่าวไปเนี่ย
อ๋อ มันผิดไหมผมผิดไหม
ก็ว่ามันผิดอยู่แต่ว่า
ไม่การว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยตามอ่า อะไรมาตราอะไรผมจำไม่ได้นะคือต้องเห็นว่าเขาผิดแล้วครับยังใส่หมวกมาไปตลาดเนี่ยคุณว่ากล่าวเขาได้เขาผิดแน่นอน
ครับ ทะเบียนพอพอพอแล้วก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวคุยกันดิ
ไม่เอา ไม่เอา
ก็ผมก็จะให้อธิบายให้เข้าใจตัวนี้ก็โอเคก็จะอะไรกันไป
หิวข้าว อืมผมหิวข้าวพี่จะจับก็จับไป
ก็ก็จะปล่อยไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ปิดโทรศัพท์เลยเดี๋ยวก็จะไปแล้วก็จะเลิกแล้วก็จะพอให้ก็ว่าให้เข้าใจว่าให้มันปลอดภัยคราวหน้าก็ให้มันปลอดภัย
อ่าแสดงผมผิด
เข้าใจป่ะ โอ้คุณก็ไม่ใช่ว่าคุณผิดเลยเหรอ
ผมผิดเหรอ
คุณว่าคุณว่ามันดูดีไหมล่ะ
ไม่รู้สิเพราะผมก็ขับเครื่องบินมาก่อนผมก็เลยนึกว่าเออมันตอบปลอดภัยนะอย่างเงี้ย
แล้วอ่ะ เอ อก็ให้คุณเข้าใจกันเถอะเอา
เทคนิคเหมือนกันนะ
ครับ
ขนาดเครื่องบินลงมาเป็น ก็ไม่รู้สิ <laughs> ขับเครื่องบินมามันก็ไม่เห็นมันตกหลุมตกคลองเออยางล้อหน้ามันก็เท่านี้ครับลงมาได้โบอิ้งอ่าไม่เคยขับเจ็ดเจ็ดเจ็ดแค่นั้นแหละครับ เออผมก็ขับเครื่องบินต่ำมา ไว้เอาเอาพี่เอาเอาจะจับก็จับเร็วๆสรุปนี่
เอาเอาเอาไป ไปเอาเอาไป พอผมว่ามันไม่ปลอดภัยคราวหน้าคุณก็จัดอุปกรณ์ให้มันครบถ้วนกว่านี้แล้วกันนะก็ให้มัน
สรุปผู้กองคน ไม่
อ่ายังไงอย่างเช่นอะไรพี่แนะนำ
ปลอดภัยกว่านี้ ก็ให้มันชัดเจนกว่านี้ป้ายป้าย
ไม่ไม่เอาอย่างนี้
อย่างน้อย
อ่าท่าน
ป้ายลากป้ายอะไรเนี่ย
ป้ายให้มันชัดหน่อยครับจริงๆป้าย
เดี๋ยวนะ
ป้ายลากให้มัน
ป้าย
ท่านท่าน
ชัดเจน
รถลากนะครับรถลาก
ทวี ทวีรักษ์นะครับอ่อนตาม
พอพอแล้วอย่าอย่าพูดเลยตรงตรงตรงชื่อผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แนะนำเลยหนึ่งเนี่ยเนี่ยคน
เออ ป้ายป้ายป้ายเนี่ย
เอาอย่างนี้หนึ่งเนี่ยคนที่เขาไม่รู้
ป้ายเนี่ย ครับ
เขาไม่รู้เนี่ยเขาเยอะ
เออ
แล้วเขาล่างมาแบบอุ้งอุ้งล่างบางทีเหล็กลากขาดเออ
ครับครับเพราะลักษณะลากรถเนี่ยมันต้องมีเป็นลักษณะที่
อ่าใช่อ้าว
ที่
อ้าวความรู้ครับผม
ป้ายอะไรเนี่ยมันชัดเจนปืนไฟเราต้องชัดเจน
อ่าอ่า
เห็นไหมทุกวันนี้ก็จะมีรถลากรถสไลด์หรือว่ารถที่มันเป็นต้องมันมีมันต้องมี
อ่าอ่า อ่าอันนั้นพี่จับได้
มันต้องมีป้ายขึ้นขึ้นว่าเป็นรถลากรถอะไรจัดให้ด้วย
เอออันนั้นอันนั้น
ไม่ที่รถที่รถลากอ่ะ
ป้ายลากนะพี่
ฮะ
ช่วงรถวิ่งมันจะไม่เห็นรถข้างหลังเรามันจะไม่เห็นว่ารถลากนะ
อ่า มัน ไฟหลังว่าเป็นรถลาก
อ๋อนี่ผมทำถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่ารถมันปิว
ครับก็
รถมันปิวนะ
<laughs> ผม
ตอนวิ่งรถมันปิว
มันก็ปิวว่าก็
แล้วไม่เป็นไร
เอ้ยรถมันปิวใช่
ใช่ไหม
ผมผมถูก
ไหมล่ะเขามองไม่เห็นน่ะ
ผมทำทำถูกต้องตามกฎหมายคือหนึ่งเนี่ยข้างหลังมันมีผ้าขาวสองเปิดไฟฉุกเฉินถ้าเกิดไม่มีผมก็ใช้ไฟ
เขามองไม่เห็นนะ
ไฟรถก็จะแล้วไฟเลี้ยวมีไหมล่ะเห็นป่ะไฟเลี้ยวก็มีที่เลี้ยว
ติดมา มันจะเลี้ยวทำไมเอา
เวลาเราเลี้ยวไง
มันจะเลี้ยวทำไมไฟฉุกเฉินก็ฉุกเฉินดิพี่
เวลา ก็ไม่ก็เวลาคุณจะเลี้ยวต้องมีดิ
รถเสีย พี่อะยังไงเนี่ยโอ้โห
มันต้องมีไฟที่เป็นที่เราทำขึ้นมาต่างหากอีกอันนึงไม่ใช่ว่ามาจะมาไฟเกิดรถคันนี้มันไฟเสียทำไงอ่ะ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้น อย่างนั้นไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
เกิดรถคันนี้มันไฟเสียทำไง
คือ การลากฉุกเฉินเนี่ยให้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินเนี่ยจะจะช่วย เมืองนอกที่ไหนเอา จะไปแล้วพี่จะเอา
เอาเอาได้ว่าหิวข้าวก็
เอาเอาตกลงเอายังไงเออเนี่ย
เออ ก็ตกลง
ตักเตือนไป
ตักเตือนแล้วมันเราไม่ผิดก็บอกเราไม่ผิดเอา
ตักเตือนไปแล้วว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วเนี่ย
ก็ก็เรียกมาพูดคุย
อ๋อ
ก็แค่เรียกมาพูดคุย
ก็แต่ก็จริงๆจริงๆนะนะพี่นะ
กล่าวไปแล้วเนี่ย คราวหน้าทำให้มันถูกต้อง
เอาเอา
ป้ายผมอยากให้มันติดสนิทกับไอ้แผ่นเพราะว่าตอนเราวิ่งรถมัน
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับผมไม่ได้หนึ่งคำจำกัดความของการรถลากเนี่ยคือหนึ่ง
มันปลิวนะมันปลิวนะ
หนึ่งเนี่ย รถมันเสียเผื่อข้างหลังมันมันไม่มีฝาท้ายทำไงพี่
ขบวนมาแล้วขบวนมาแล้ว ขบวนมาอีก
<laughs> ขบวนไหนอีกอะ
มีขบวนมีชูอะไรอีก
โอ้ขบวนไหนอีกอะ
ไปลงช่างไหนเลยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปลงช่างไหนบ้าง
ฮะ ฮะ
เอาไปลงดีๆเลยนะอย่าไปลงเลยนะคลิปอ่ะลงด่าเลยนะ
ผมยังไม่ผมไม่ยังยังไม่หยาบคายกับพี่เลย
ถ่ายแล้วจะไปลง
ผมยังไม่หยาบคายกับพี่เลยโถ
ไปลงได้จะไปนั่นกันนะเอาเอาเอาท่าหน้าก็ทำให้มันดีเท่าไหร่ไปไปครับ
ผมยังผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เอ้ยอะไรวะเอ้ยเหมือนเหมือนไหนนะเหมือนที่หนองสูงผมยังเอ้ยเอ้ยผมยังรู้เรื่องอยู่ผมมีสติ
เอา
เฮ้ยผมควบคุมอารมณ์ได้พี่
ผู้กำกับให้ผู้กำกับ
เอาเอาโอเคเอาเอา
เนี่ยพี่
โทษแล้ว
เอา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 อย่างนั้นนะ
คือเราต้องกัน
สรุปสรุปพี่พี่ขอโทษผมนะ
ครับครับ
พี่ขอโทษผมนะ สรุปพี่ขอโทษผมนะ
เอาเอา
อ่าโอเคครับผม
อย่าไปลงสุดที่ว่าเลยลงคลิปลงอะไรก่อนไปลง
เนี่ยไลฟ์สดมันคือคำพูดของผมเลยถ้ามีคำพูดที่ผิดพี่แจ้งจับผมได้ โอเคนะ
ครับครับ
โอเคครับพี่เอา
เอาทำให้มันดีๆนะคราวหน้านะ ปลอดภัย
แน่เขาบอกให้จับก็ไม่จับอุ้ย อะไรของพี่เนี่ย <coughs> ไปแล้วครับ <laughs> ท่านยุทธนา กำลังหิวข้าวเลย ตาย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  ไหนกลับ กำลังหิวข้าวเลยวันนี้โอ้โห โดนเรียกครับผม หาข้อหาอะไรไม่ได้ก็จะเอาอะไรต่อเติมยาวยืดล้ำอะไรผมก็ไม่รู้แบบบอกเขาแตกครับ อ่า ครับวันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ หรือวันไหนที่มีเหตุการณ์เราผมไม่ได้เอามาเพื่อที่จะกลั่นแกล้งใครแต่ผมไว้ป้องกันตัวเองนะครับ ถ้าโดนปรับด่านละสองร้อยสามร้อยผมก็ไม่มีตังค์นะฮะจนพอดีขอบคุณครับ